โดยพี่น้องสบายดี สบายดีทุกหม่องทุกบ่อน สบายดีลุงป้าน้าอาสุผู้สุคน ตอนนี้อยู่ที่ โอ้ย โทษที ตอนนี้อยู่เฮือนยายงอง ว่าสิลงไปร่วมงานเปิด มศ. โรงเรียน แต่ยังบ่ได้ลงพี่น้องเอ้ย ฮ้อนฮ้อน แดดก็แดด ปวดตาเด้ เจอพี่น้อง
ญาติพี่น้องเฮาที่มา
เข้ามาภายในงานแล้วพี่น้องเอ้ย
ซั่นเนาะ
อ๋อ
อันพร้อม พร้อมกันแน่เนาะ โดย อันมาเทื่อละซามนี่ก็สิบ่ทันเนาะ
แกงขี้เหล็ก
สนองให้แน่เนาะ
ใส่หนัง
อาหารการกินเฮา
ตอนนี้แล้วมันแซ่บ นำหน้าพาทางเป็นหัวหน้าโดย เจ้อัมรากากี
เจ้า มีอยู่ทางด้านหลังพุ้น โต๊ะอาหารเฮายังบ่ทันได้ฮอด แม่นบ่
สุกหรือยังเนาะ ปิ้งแบ้ทางนั้นเนาะ
จัดให้มันครบไฟ
กำลังขูดขน
โดย
ขูดขน
ทางบ้านเฮาเบิ่งกันเด้อ ช่วยๆ กัน
แกงใส่หยัง
เนาะ
หนังบ่
กระดูกบ่
ทางแนวโฮมดำเฮา ติดต่อในทางหน่วยอาหารการกินเฮาจังได๋ทางนั้นเนาะ
บ่กล้าสาดกล้องไป ถ่ายเอาแต่มุมนี่แหละ
มีบ่วงไหม
เอาไปเสริมใส่ทางด้านหลัง ด้านหลังนี่ก็ยังอยู่
บ่กล้าสาด
หลายโต๊ะหลาย
มันบ่แม่นแนว
เนาะ
หน้าที่เวียกงานของเพิ่น บ่ให้โด่งดังไปไกล
อิ่มบ่
เจ้ แต่เสียงตู้ให้ตึ้มตึ้มบ่แลง
อิ่ม อิ่ม
คือ 125 แต่ข่าวเพิ่นปีนไป 163 พุ่นละ
พี่น้องอย่าไปถือสานางเด้อ นางเป็นคนมักเว้าความจริง นางสิบ่ขี้ตั๋ว ฮะ
สองขวด
อีหยังก็เบิก
ถ้ากินบ่อิ่มให้กินน้ำหลายๆ ว่าซั่น
เฮียนะ นางก็กระดกเลย เบิดสอง
ไม่ได้แก้ค่ะ ฉันต้องเอาชีวิตอยู่รอดก่อน
<laughs> เป็นจังได แบะต่อบ่เฮา
แบะต่อสิคะ
เรื่องอะไรจะกลับ
เรามีข่าวอยู่
ข่าวใส่
ข่าวแบะอะไร
เอา
เบิดอาหารไปเที่ยวขี้เหล็ก บ้าน
อีเจเกาเหลา
ขี้เหล็ก
มึงรีบไปไกลๆ กูเลยเดี๋ยวนี้
แม่กินนี่จะมาถามหาว่าบ่วงบ่มี เออ
เอา
งานนี้ค่อยจ้ำเอา
จ้ำอย่างเดียว
เอาใบสด
อย่าเพิ่งเมื่อเด้อ คือมากินเบียร์อยู่
เดี๋ยวมาจักลังเดี๋ยวนี้
พาเจไปกินอยู่เป็นหยังต่ะ
เออ
ไปหาผัวมัน
แม่นบ่
ลำบึกหรอวะ
ของดีพิเศษ
เป๊กละเด้าว่าซั่น ฉันก็สิพาเป๊กตั๊ว
ฮ้อนเนาะนางเนาะ
โดย
นะ ว่าแต่เป๊กเด้าแล้ว
เป๊กละเด้า อุ้ย แซ่บอีหลี
ฮะ ดองโสมพี่น้อง ดองโสม
บ่ได้หื้น บ่ได้หื้นเลย หวานรวยๆ น้ำเพลงย่อยแล้วเจ้าค่ะ
บ่หื้นบ่หยังซ้ำ มันหน่อยโพด
น้ำยังหิวออก มันฮ้อนแฮง
ไปหานั่งหม่องมันเจ้าว่าดี
เขาเตรียมสิเก็บสิง่ายอะไร
นี่เนาะ เจ้าเมือง เจ้าเมืองเบิ่งนางสนั่นอยู่ นางมาหอนางนำ ไปซะบัดนี้ พี่น้อง แยกวงเรา
เวลาฮ้อน เวลาฮ้อนนะเด้ ยกมือขึ้นมา
แต่ว่าเจ้อัมราน่ะ เดี๋ยวนี้นะ นางกำลังเล็งเหยื่ออยู่
นางหัวตากะสิกุบไปหลายมื้ออยู่
กลับ
ตอดแม่นะลูก
บ่ากลับ บัดยามไปให้เจ้อัมราเลียคอนะ เจ้อัมรามาพอบ่เอิ้นไปนั่งนำเบิ่งดู
ไปแล้ว
มารอบหนึ่งแห้ง
เริ่มส่งซ่อมแล้ว
ของที่บ้านน่ะแล้ว 100,000 บ่ แสนกว่า
บ่าวเสียง แต่ซาจ่อยในอันโฮงเฮียนพู้นพี่น้องเอ้ย
ยามใดก็ได้ แต่ว่าเหลือแต่แกงผักขี้เหล็ก
สูอย่าเว้าเด้อ เรื่องซองนะ หยุดซะก่อน
บ่ได้กิน ได้กินปลาขาวซาบะเนาะ
อย่าพาเว้าว่า <laughs> ก็ยังว่าคันของบ่พอนะ บ่ให้ตีกัน เขาเจ้าก็เว้าอยู่
โอ้ย กินยังไงก็ยังว่าหารายได้ กินยังดูแท้
โอ้ย กะส่ำนั่นแหละของบ้านเฮา
กินเด้อสะทอน
ก็ยังว่าหารายได้สร้างกำแพง
แม่น
เออ แล้วสร้างรายได้ก็ต้องให้แขกเบิดแหละ
เอ้า คือตั้งโต๊ะติบาดนี้ เอ้า กระป๋องติโส บ่ เอ้า มาเจอข้าวปุ้นอีกนะบาดนี้สู
สองคนหมอหนึ่ง เจ้ากินเขาเซยเนาะ
พี่น้อง ลูกสาวกำลังเสวย รีบเสวยคุณแม่
นี่ นอนในอันอยู่อันเตียงก็ไงนี่ก็นอน
ตะกี้นี่ก็ดาวแดดได้ลมมาแล้วรอบหนึง
อันผัวน่ะเครียดสิเมื่อ
บาดนี้จะได้แหกโค้งเมื่อจ้ะ
ขี่รถได้ แล้วก็เล่นลัดทงไปหลัดอยู่เฮือน
เบาๆพี่น้องบ่ให้นางแบบ ตอนแรกนะใส่สื่อซองเออใส่หน้าซองเพิ่นน่ะสื่อเจ้พอลล่ากับเจกากีสองคน ให้เพิ่นลากเจซีมาเจซีก็บ่มา งาน คันงานเสียเงินน่ะแน่นอนโลด คันงานฟรีน่ะบ่ได้ส่วน ก็นั่นแหละมันทำท่าฮื้อแขนเสื้อกันน่ะเห็นบ่ พี่น้องเอ้ยกำลังเว้าพื้นคนก็ออกสื่อบัดนี้เอ้า
อำแลอันนั้นเอ้ยนอนอยู่ในบ่เอ้ยนอนอยู่ในบ่บอกเราออกมาแน่ แม่ แน่น่ะจานนะ
สุย เหลื่อมมาบโลด เดมือออกดูฮะ
นี่อันนี้วะ
นิ้วสบายดีพี่น้องแน่
อืม อืม เออสุยมึงยังบ่ทันสบายดีพี่น้อง
อืม
ป้าแต่แสบตาเด้กู
โอ้ยเรือหมูเรือตาเด้
<laughs> นี่
เลี้ยวเบิ่งตะเวนก็ยังไม่ได้เหลือป่านนี้
เออ
ถ้าเป็นเด็กเก็บไปนี่ยังบ่เหลื่อมเด้อนะ
เอามาได้พี่
เจ้ผู้บ่าวเสื้อสีดำน่ะสนใจเจ้า
เอ้ยนอน
แนมแต่เจ้า อืม
เอา
แม่งศิลตีบ่คะ
ถามว่าเอ้ยนอนอยู่ในบ่เออ
บ่บ่าวเสียง
เอาจานมา
บ่แม่นสิเป็นลาเตียนเจ้อัมราบ่นี่ หึ
ไหวไปแบ่งเอาได้
สิบ่เป็นของเจ้าดีๆนะสิลาตีเจ้าข้างทาง
ทำไรเอ้ยคือแป้วตัวน้อยมาเนี่ย
บ้านนาคู ผู้บ่าวบ้านนาคูนะหั่นน่ะ
แต่บอกยังกินเบียร์กับบะหมี่อย่าง วิ่งแล้ว
อันนั้นแหละผัวลูกสาวนั่นล้วนสตี้ อ้อ
โอ้ลูกสาวจ้ะ
อืม
ลูกสาวมาจอบเศร้าจอบเล่น
อืม
แต่เดี๋ยวนี้น่ะคือสิบ่แม่นแล้วแหละเพราะว่าไปแต่มื้อวานนี่บ่ห่วงของผัว
<laughs>
ไปแล้ว มื้อนี้คือสิบ่ทันฮู้ว่ามา
โอ้ยอันนี้ลูกซองเขี้ยวอันนี้นะ
บ่ลุงเตียง
อย่างง่าย
จ่อยบ่เห็นแล้วมื้อนี้
บุ๊กอย่างง่ายมันจะมือบอกเสียเพิ่นไปแล้วเย็นเบียร์หายพุ่น
<clears throat>
เฮ็ดขี้ไล่กระดอกเพิ่นว่าแต่บอกเสียงแต่ก็ไปเลย
ตอนนี้ก็
เฮ็ดขี้ไล่กระดอก
ลุงเตียงเห็นหยัง
บ่กินเบียร์น้ำเพิ่น
ทางนี้ภาษาอี
สูกูลงมานั่งตั้งแต่เฮิงสุกะสิรินเบียร์มาให้กูแหน่กระบอกเนาะ
เอ้าห้องเฮาบ่ได้กินเบียร์เฮาก็บ่ลิ้นให้แหละ
โอ้ย พวก อื
เบิดแต่ใจฮะก็หยิบบาทเดียวนี่น่ะที่ท่านได้
ม
จะถามกิน
เบิด
เออ <laughs> จนได้ถามกิน มันอีหล่อนี่เนาะสู
ไปที่นั่นได้กินป่า
บ่ได้ตื่นขู่ตื่นคน
ไปกระทะน้ำจิ้มเละ
บ่ได้ตื่นแขกตื่นหยัง
เป็นตียังบ่ตื่นมา
<laughs> อ้อ
ยังไม่น้อย
ยินให้คุณแม่อีกได้
เจ๊ลงมากินปลา จอกนี่ไร้กว่าคนเลยหู้ซื้อว่าจอกนี่ไร้กว่าคนเลย
หลายแต่ก็สร้างดอกจนกูถามกินนี่
เสียมานั่งพี่
เอาบ่าวเสียงเร็วๆ มานั่งน้ำเจ้พี่
มานั่งน้ำเจ๊ถ่ายคลิปนี่
ถามความรู้จักกับเจ้แหน่
คุณลูกให้ก็มาหาคุณแม่ก็ได้เนาะคุณแม่
อย่าลืมเด้อว่าแม่กับลูกเขาน่ะเขากินนำกัน
ฮ่า
<chuckles>
มันปิดเน็ตเห็นยังเนาะ
เอาผสมน้ำอันนั้นติ เออ
ชอบกินของผสม
แม่น
ชอบกินของรวม
อืม
บ่ได้เลยบองไปกัน
อะหยัง
บ่ได้เบอร์แคท
บ่ได้หยัง
ยังก็
อ่ะ ส่ำนี้แหละพี่น้อง ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า อ้าว เบาเสียงเว้านำไผบัดนี้
ยก ยก คุณแม่ยก เด้
เคลียร์พื้น